สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ Arisa ก็อยู่ในสวนนะคะ นี่ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ สวยๆ ก็ อันนี้คืออะไรนะ เสาวรสนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีเวลาในสัปดาห์หน้านะคะ ถ้าวันหยุดงาน แล้วก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์อันนี้นะคะ เขาเรียกดอกอะไรคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ เพื่อนๆรู้ คุณผู้ชมนะคะ ช่วยพิมพ์บอกหน่อยค่ะ มันชื่ออะไรนะคะ ภาษาไทย ก็มีหลายสีเลยนะคะ นี่นะคะ มีสีขาว สีชมพู สีแดง ชอบสีแดงมากเลยค่ะ มันสวย แล้วก็มีสีส้มด้วยนะคะ ก็มีเสาวรสนะคะ เสาวรส ตรงนี้รกมากนะคะ รกจริงๆ รกมากเลยนะคะ แต่อันเนี้ยมันน่าจะไม่ออกดอกให้เราแล้วนะคะ เพราะว่าเราปลูกช้าไป มันน่าจะไม่มีดอกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็กำลังจะไปรับลูก เพิ่งเก็บพริกเสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จเลย แต่ว่าเวลาไม่ทันแล้วนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาก่อน เห็นข่าวบอกว่าพายุเข้านะคะ กลัวไม่ทันได้พาเข้ามา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะต้องรีบ มันยังออกดอกอยู่เลยเนาะ แสดงว่ามันจะกำลังจะออกอีกใช่ไหมคะ ถ้าออกดอกอยู่เนาะ แล้วก็จะต้องเก็บลูกมัน แล้วก็ไปใส่ฟรีซไว้นะคะ ส่วนผักบุ้งอะค่ะ มันเป็นแมลงนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่ชมอยู่นะคะ มันเป็นแมลง แล้วก็มันน่าจะกินได้แค่บางส่วนนะคะ แล้วก็พริกเนี่ยมันก็จะมีที่สวยแล้วก็ไม่สวยนะคะ อากาศมันไม่ค่อยดีนะคะ มีผึ้งเยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บลูกตำลึงกันนะคะ ลูกตำลึง เก็บใบกะเพราไปแช่ฟรีซ ปีนี้ยังไม่ได้ทำอะไรแบบว่าแช่ฟรีซเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บมะเขือนะ แล้วก็นี่มีลูกตำลึงด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ลูกตำลึง เดี๋ยวเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ วางไว้นี่ก่อน แล้วนกมันไม่รู้นะ มันน่าจะกินไม่เป็น ถ้าเป็นเมืองไทยไม่เหลือละ ก็เก็บมะเขือเทศ เก็บตะไคร้นะคะ ต้องเก็บตะไคร้ เก็บมะเขือเทศนะคะ เก็บกะเพรา เก็บพริกใส่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็วิธีเก็บอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แล้วก็พาทุกคนนะคะ ดูในสวนนะคะว่ามีอะไรบ้าง โอ้ คุณปู่มาช่วยเก็บลูกต้นบลูเบอร์รี่นะคะ เก็บใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรานะคะ แล้วก็มาดูในสวนของเรานะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือบรอกโคลีกะหล่ำปีผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ผักต่างๆในสวนของเรา แล้วก็อันนี้ใส่เมล็ดผักกาดดองผักกาดอะไรนะ ผักกาดเขียวปีนะคะ ใส่ลงไปแล้ว รอออกนะคะ <laughs> พ่อปู่เป็นคนใส่ เพราะว่า Arisa ไม่มีเวลานะคะ เดินไม่ได้ใส่รองเท้าบูทนะคะ ก็เลยต้องดูหน่อย กลัวงูนะคะ ก็ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก เดินอยู่เนี่ยชีวิตอยู่ในสวนค่ะ <laughs> นี่นะคะ เพื่อนๆบอกว่าอยากดูแบบนี้นะ ก็เลยไปเอาไม้เซลฟี่มา แต่มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ มันไม่ใช่แบบว่าไม้กันสั่นนะคะ มันเป็นแค่เสียบโทรศัพท์เข้าไปนะคะ <laughs> มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันสั่น ลมแรงด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกนะคะ พริก จะให้ดูนะคะ อุ๊ย นี่นะคะ เป็นพริกของ Arisa เองนะคะ สวยมาก อันนี้เป็น super hot นะคะ เป็นพริกที่ราคาดีมากแล้วก็แต่ว่าอากาศมันหนาวค่ะ มันจะทนไหวไหม มันหนาวแล้วนะคะเนี่ย วันนี้ 25 องศานะคะ เมื่อกี้ก็เก็บเสร็จ2แปลงนะคะ เหลือแปลงนี้แต่ว่าไว้ลมแรงเพื่อนๆขออภัยนะคะ ดีนะคะไม่ไลฟ์สดเนี่ย ส่วนถั่วเราไม่ได้กินนะคะ ไม่มีเวลาเอาใบออก แค่นี้ค่ะ มีแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวเก็บเม็ดผักชี อุ้ยผมวุ่นวายนะคะเนี่ย <laughs> มะเขือ นี่ค่ะ ต้องถึงเวลาไปรับลูก ต้องไปรับลูกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำที่คลุมต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย2ต้น เพราะว่าเดี๋ยวหิมะมันตกนะคะ แล้วก็ทุกคนจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ หรือว่าอากินะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอากิ ไอตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นสีแดงนะคะเดี๋ยวมันจะแดงเลยนะ แดงส้มเลยนะคะ เนี่ย อันเนี้ยค่ะ ทำยังไงดีนะคะไหนฟึบ นี่ มันออกมา9หน่อแล้วนะคะ ตอนเนี้ย ตอนแรกมันมี8หน่อ ตอนซื้อมามีแค่2หน่อนะคะ พอลงดินปุ๊บ มันขยายพันธุ์เร็วมากเลยค่ะ ต้องแยกพันธุ์มันแต่ว่ารอให้มันโตอีกหน่อย ว่าจะเอาตัดเอาใบมาทำก่อนที่มันจะหนาวเนาะ จะตัดเอาใบมาทำห่อนึ่งอยากกินห่อนึ่งไก่นะคะ ห่อนึ่งไก่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนั้นอะ <laughs> มะเขือพวง <laughs> กับมะเขือเปราะมะเขือพวงนะคะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักใช่ไหมคะ ใครมีสูตรเด็ดนะคะทำห่อนึ่งไก่ พิมพ์บอกมาหน่อยนะคะ จริงๆไม่ค่อยทำอาหารแบบที่มันยากๆนะคะทำอาหารง่ายๆเนาะปกติก็ซื้อกินเนาะง่ายสุดบ้านเรานะคะ อันนี้ก็พริกนะคะพริกแบบน่าจะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ขึ้นเองลมแรงอะดอกอันนี้มันออกดอกอีกแล้วอะค่ะ ตอนแรกมันคิดว่ามันตายแล้ว อันนี้หอมมากเลยนะคะนี่นะคะเซจหอมมาก ก็ต้องถึงเวลาไปขับรถไปรับลูกนะคะเนี่ยค่ะมันเริ่มจะแบบตายแล้วนะคะเราก็ต้องมันสีมันสวยมากเลยเพื่อนๆดีเสียดายไม่รู้จักชื่อเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า Arisa นะคะคัดเลือกพริกสำหรับจะส่งเพื่อลูกค้ามะรืนนี้นะคะ จริงๆอ่ะมะรืนนี้อ่ะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าทำงานเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้อันนี้กองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะยังไม่เสร็จนะคะอันนี้นี่นะคะ อันนี้เป็นขยะนะ อันนี้นะคะ นี่พริกลูกค้า พริกลูกค้านะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะต้องมาคัดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเก็บในสวนเพิ่มขึ้นนะคะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดการนะคะ มันลมมานะคะ ลมแรงมากนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ Arisa ตลอดนะคะ เพื่อนๆตื่นเต้นไหมคะ เดี๋ยวจะได้ไปดูใบไม้เปลี่ยนสี Arisa ตั้งใจนะคะก็จะพาทุกคนนะคะ แต่เสาร์อาทิตย์อะมันหยุดไม่ได้ พอเราอยู่ทำงานร้านเนาะ เสาร์อาทิตย์มันหยุดไม่ได้เลยแบบ ต้องไปช่วงวันหยุดนะคะ วันหยุดก็หยุดไม่ได้อยู่ดีนะคะ จะหาโอกาสไปให้ได้ก็คือใบไม้เปลี่ยนสีไปแคมปิ้งนะคะ แล้วก็อันนี้คือการท่องเที่ยวนะคะ ช่วงที่เราไม่ได้ทำสวนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำรื้อสวน แล้วก็วิธีดูแลต้นไม้ที่ทนหนาวไม่ได้นะคะ แล้วก็ให้ลุ้นกันว่าปีต้นไม้เรานะคะ จะมีต้นไหนบ้างที่รอดนะคะ แล้วก็มีแผนนะที่จะทำคลิปนะคะ ก็คือนี่แหละรื้อในสวน เก็บวิธีเก็บผักนะคะ ใส่ช่องฟรีซกินแบบคนอยู่ในเมืองหนาวนะคะ แล้วก็ อ่ะผลไม้ก็คือต้องเก็บองุ่นในเฮานะคะ แล้วก็จะมี เก็บเมล็ดทานตะวันนะคะ เก็บเมล็ดดอกไม้นะคะ อะไรอีกอะ ไปเที่ยวหิมะเนาะ กำแพงหิมะแล้วก็ไปเที่ยวที่ต่างๆ ในช่วงที่เราไม่ได้ทำสวนนะคะ ก็จะเป็นการท่องเที่ยว แล้วก็ เนาะแต่คงไม่ได้บ่อยมากเพราะทำงานนะคะ เป็นวันหยุดที่วันที่ได้หยุดตรงกับสามีนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ มาดูว่าบ้านนะคะ บ้าน Arisa เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใครที่ตามตั้งแต่วันนี้นะคะ ดูไว้ว่า นี่อยู่หน้าบ้านนะคะ ข้างหลังอะ เดือนนี้เดือน9นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเรามาดูเดือน10นะคะ เดือน11เดือน12เดือน1เดือน2อะไรก็นับไปนะคะ แล้ว รอดูการเปลี่ยนแปลงใน1ปีนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนด้านเนี้ย จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเนี่ยก็จะเป็นนาข้าวของเราเองนะคะ นะก็เดี๋ยวใกล้ๆสิ้นเดือนต้องเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะถ่ายให้ชมนะคะ <coughs> ก็โอเค เดี๋ยวจะไปรับลูกกันนะคะ เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย